จ้าเอ๋สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้ยหมาเยอะมากเลย
ใบนี้ใครกินเนี่ยแพนด้ากินต้นไผ่แบมบูใช่ไหม
ไป
โอ้
งามนะ
เออใบมันงามใส่อะไรนะแม่เนี่ย
ก็ดินธรรมดานะ
ต้นอะไรนะ
แก้สารพัดนึก
เอออันเดียวกับที่แม่มีใช่ไหม
อ่า
ไอ้ดอกนี่สวยมากเลยแบบกล้วยไม้เหรอ
กล้วยไม้
อืม อุ้ย ไปดูลูกดูดิ ป๊าบป๊าบ
อืมชอบ
ป๊าบเอ๊ะต้นนี้เพิ่งมาป่ะนะแพทไม่เคยเห็นเลย
ไหน
นั่นอะไอใบบอลแปลกๆอะ
ไหน
นั่น
ไม่วะ
ต้นอะไรวะ อืม พี่เพิร์ลสวัสดีค่ะยังคะ
<laughs>
<laughs> นี่
อันนี้เบบีให้เลย
อันนี้อะไรเนี่ยแพท
อันนี้เหรอมิ่งมงคล
นู่นล่ะ
กวนอิม
กวนอิมนี่ก็มีมงคล
สีเบญจรงค์
อืม
รวย
ชมพูอนามัน
เออต้นนี้เคยเห็นในเน็ต
อืม
อันนี้กวนอิมอันนี้กวนอิม
ขาว
กวนอิม โอ้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ เจ้าของเจ้าของนี่
ๆพัดตัวพัดตัว
อ๋อพระอุ้ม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 
ได้มานี้ ที่เน็ตก็
เกี่ยวเลย อะไรแล้วแบบ
ฮะอันนี้ปาเตะ
โอ้โหมันหลายพันมากเลยเนาะ
นางไหม
จำชื่อได้หมดเลยเหรอแพท
ได้
เออ อันนี้ไอ้นี่
อันนี้ถุงเงิน
อันนี้นี่บอลด่างนี่
ถุงเงิน
อ๋อ เวฟเวฟ
อ๋อนั่นใช่บ้านป้าคนที่เราไปไหม
ไม่ใช่
ใหญ่ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ
บ้านบ้านพี่พี่รุนต้องไปทางนี้ไปอีก
ไม่ใช่ อ๋อ
ก็ไปเลยไม่ได้ไปเลยจะไปนู่นเนี่ยเดือนมีนา
มองไหม
มันน่าไปกี่ตัวเนี่ยน้องแฟน
กว่าจะได้ไปก็เดือนมีนา
หมา ประมาณกี่ตัวได้
หนอนลง
แล้วป้องกันยังไงนะแพทถ้าหนอนลง
ก็ต้องพ่นยาน่ะ
อืมไม่พ่นยาก็อยู่ไม่ได้อีก
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไร
ฮุกหลง
อ๋อเมื่อก่อนมันไม่ไม่เยอะงี้เนาะ
อืมเมื่อก่อนมีแค่สองกระถางทีนี้ก็ขยายอันนู้นมาเป็นแม่พันธุ์ไป
อืม อ๋อนี่มันทำไมมันดำสนิทเลยนะแบบนี้
นะมันต้องตั้งกลางแดดเลยอ่ะ
ทำไมมันดำสนิทเลย ต้องตั้งกลางแดดเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าไม่โดนแดดมันจะไม่ดำ
รับแสง ใช่ทั้งรับแสงเต็มเต็ม
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออผมว่าทำไมบางอันมัน
ถ้าถ้าไปแดดลำไรลำไรมันจะไม่ดำ
มันไม่ดำเนอะ เออใบมันแปลกดีเนอะนี่นะฮกหลง
ฮกหลง มันสวยไง
ใบประหลาดดีเนาะ
ใบมันเด่นกับเพื่อนแหละกระบวนฮิตอยู่
อืม อ
พอืหันมาเล่นตอนนี้ไอ้บอลบอลพวกเนี้ยกำลังดังอยู่
ม อืม
บอล